อโยให้สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมนะครับผมเชื่อกระจานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะผมอยู่กับในmod review นะครับผมช่วงนี้ผมมี mod ครับผมน่าสนใจหลาย mod นะครับทำให้ผมจะต้องหยิบมารีวิวเยอะแยะเลยนะครับผมกลายเป็นว่าช่วงนี้ mod review เป็นรู้สึกว่าจะมาบูมที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันเยอะนะครับไม่ใช่อะไรมันเยอะหรอกคือ mod มันน่าสนใจมันเยอะครับผมก็เลยหยิบยกตัวอย่างมารีวิวบ้างนะครับโอเคนะครับอันนี้นี่มันเป็น mod ของCreeper ไม่ใช่ Creeper ดิ Camouflage Creeper นะครับผมก็พวกแบบ Creeper พรางตัวนะครับซึ่งทุกบล็อกครับผมที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ Creeper ครับผมจะสามารถพรางตัวได้ทุกบล็อกเลย นะครับผมยอดมากๆนะครับ Creeper ก็จะกลายเป็นศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยครับผมมันจะพรางตัวได้ทุกบล็อกนะครับเดี๋ยวอันนี้มันยังไม่พรางตัวนี่ครับผมจะเห็นได้ว่ามันกลายเป็นดินก็ได้นะครับเราดูไกลๆนี่เราแม่งแยกไม่ออกหรอกครับจริงๆ นะครับดูแบบเนียนๆนะครับยกซะแต่ว่าหน้าตามึงจะ <laughs> หน้าตามึงโผล่มาแบบนี้เราถึงจะมองเห็นนะผมถ้าเราดูด้านข้างครับผมโอ้โห my god มองไม่เห็นเลยนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่ครับผมเวลาเข้าไปประชิดหรือว่าเข้าไปใกล้ๆบล็อกอะไรนะครับมันจะพรางตัวเป็นตามบล็อกนั้นเลยนะครับซึ่งจะมีบางบล็อกครับผมที่มันไม่สามารถพรางตัวได้นะครับก็จะเป็นพวกแบบบล็อก พวกกระจกนะครับกระจกพวกเนี้ยพรางไม่ได้นะครับผมแล้วก็บล็อกไอ้พวกนี้อีกบางบล็อกนะครับผมที่เหลือน่าจะพรางตัวได้หมดเลยเดี๋ยว emerald ผมมาวางลงยังวะ แป๊บนึงผมไม่รู้ว่ามันพราง emerald ได้ป่ะ stop ก่อนนะครับ what โอเคพรางตัวเป็น emerald ก็ได้นะครับนับว่าสุดยอดแม่งเลยครับผมคราวนี้ผมจะได้ทำการวาง creeper ลงครับผมแล้วก็ให้มันพรางตัวไปตาม ที่ต่างๆนะครับผมนี่ครับ วางเสร็จปุ๊บครับผมเราก็จะผลักมันไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกหญ้านะครับอันนี้แบบไร้หญ้าครับผม อันนี้ก็ cobblestone นะครับ นี่ wooden plank นะครับผมอันนี้ก็ wooden plank แบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆโอ้โห พรางตัวได้แบบแนบเนียนมากนะครับ โอ้สุดยอดมากตรงนี้ก็มันพรางได้เหมือนนะจริงๆ ถ้าเราเอาแบบว่าวางบล็อกซ้อนๆกันหลายๆบล็อกนี่เรามองไม่เห็นเลยนะครับผมว่ามันพรางตัวอยู่นะครับผมโอ้โห มันลอกสี มาเลยนี่ว่ะ <laughs> นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นทรายนะครับแปลงร่างเป็น bedrock ก็ได้อะจริงๆ สุดยอดมากเลยโอ้โห bedrock นี่แม่งเนียนจริงเนียนจริงนะครับแต่ว่ามันจะเหมือนไอตัวแท่งอะไรไม่รู้ครับผมหนึ่งแท่งนะครับโดดๆนะครับผมแต่นั้นเราช่างหัวมันก่อนนะครับนี่ครับผมแปลงร่างเป็นวูก็ได้นะครับเป็นวูเป็นสีไหนก็ได้เป็น sand ก็ได้นะครับโอ้ชีวิตมึงละลามากดูตรงนี้ครับผมเฮ้ย เดี๋ยวสิโอ้ my god แปลงร่างเป็น lapis ให้ดูก่อนเอ้ย เมื่อกี้อุตส่าห์แปลงร่างเป็น lapis แล้วนะครับ โอเค นี่ครับผม lapis นะครับ creeper แบบ lapis เหรอครับช่างหัวมันเนี่ยครับเราเขี่ยมันไปต่อนะครับผมเอาเฮ้ยทำไมมึงไม่แปลงร่างวะเออนี่ไงแปลงร่างเป็นบล็อกนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ birch wood โอเคนะครับแล้วก็แปลงร่างเป็นบล็อกทองบล็อกเงินไม่ใช่บล็อกเหล็กเฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งแปลงร่างมันแบบหลากสีอย่างนั้นลูกโอ้ยลงมาก่อน เฮ้ยโอเค นะครับ ส่วนพวกนี้ครับผมพวกที่เป็นแบบบล็อกของ clay นะครับก็แปลงร่างได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยว มาจากไหนครับเนี่ย ดีเลยครับคุณจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยครับผมนี่แปลงร่างเป็นบล็อก diamond นะครับผมแล้วก็ obsidian ก็ได้นะครับแต่ว่าแปลงร่างเป็นแบบเป็นบล็อกแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเป็นแบบเป็นออแบบนี้ไม่ได้นะครับจะต้องเป็นแบบบล็อกสำเร็จรูปเท่านั้นนะครับผมนี่ครับแปลงร่างเป็นแบบ moss stone ยังได้เลยครับผม brick ก็ได้นะครับ โอ้สุดยอดมากเฮ้ยเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนโอเค เป็นช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้ก่อนเด้นี่แน่ไม่ยอมเป็นเลยครับ โหดร้ายผมโหดร้ายนะครับไปทางนี้ไปทางนี้ นี่เป็นสีแดงสีแดงดิสีแดงเอ้ย ไปทางนู้นไปทางนู้น นี่ครับเปลี่ยนสีครับผม ตามอารมณ์ดิสโก้นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอาจจะตายแล้วอันนี้บล็อกคอร์สใช่ไหมไปดูบล็อกคอร์สโอเคครับผม เฮ้ยเดี๋ยวช่วยแปลงร่างเป็นไอ Nether นี้ให้ดูหน่อยโอ้เจ๋งนะเนี่ยเราโอ้โหเป็นบล็อกน้ำแข็งก็ได้ไอ้บล็อกน้ำแข็งนี่ดูน่ารักนะครับผมน่ารักพี่เองเนี่ยครับดูแล้วโคตรน่ากลัวเลยครับผมแต่ว่าน่าจะแปลงร่างแล้วมันไม่น่าจะเนียนนะผมเพราะว่าถ้ากูเห็นหน้ามันปุ๊บกูว่าถือดาบไปฟันแล้วจริงๆนี่นะครับ ความสามารถพิเศษครับผมเหมือน creeper ธรรมดาเดะนะครับผมไม่มีความสามารถพิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่มันพรางตัวได้เท่านั้นเองนะครับผมเพื่อป้องกันภัยอันตรายนะครับไม่ใช่ภัยอันตรายเพื่อที่จะแบบจู่โจมกูได้แบบเงียบๆนะครับผมโดยที่กูไม่รู้ตัวนะครับเฮ้ยเดี๋ยวบล็อกนั้นนี่ยังไม่ได้พรางตัว นี่เนี่ยบล็อกที่มันเป็นดินของวัวเห็ดนะครับ ก็มันก็เนียนนะถ้าหันหลังนี่เนียนนะผมแต่ว่าถ้าหันหน้ามานี่โอ้ตายเหอะจริงๆ creeper แบบแตงโมนะครับแล้วก็ creeper แบบข้าวบาเล่เฮ้ยเดี๋ยวไปตรงข้าวบาเล่หน่อยนบ ข้าวบาเล่ข้าวบาเล่ เฮ้ย บล็อกฟางอะลูกโอเคนะครับแม่งดูโอ้โหตูดสุดๆไปเลยเฮ้ยเนียนเนียน <laughs> อันนี้เนียน อันนี้เนียนจริงๆอันนี้เนียนจริงๆ พี่เองเป็นนินจาไงโอ้โหบล็อกสุดท้ายแล้ว บล็อก coal นะครับผม ก็ถือว่าแปลงร่างได้แบบหมดนะครับผมถึงแม้ว่าบางบล็อกผมจะข้ามไปก็เถอะนะครับตรงนี้ก็แปลงร่างได้นะ นี่ครับผม end stone ก็แปลงร่างได้ครับผมนี่พวกวูพวกนี้แปลงร่างได้หมดทุกบล็อกนะครับผมแม้แต่ glowstone ยังแปลงร่างได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวไปดู glowstone ก่อน โอเค แน่ glowstone โอเคครับผมจะเห็นได้ว่า glowstone นี่รูปร่างหน้าตาเฮ่มากครับผมแล้วก็ nether brick ก็หน้าตาเฮ่เหมือนกันนะครับ แปลงร่างเป็น soul sand นี่ลูก soul sand soul sand ไม่ Soul sand ดิ soul sand โอ้ shit อย่าบอกว่าแปลงร่างมัน soul sand ไม่ได้ โอ้ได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 ้แปลงร่างได้หมดเลยนะครับผม โอเคนะครับ ทั้งหมดของ Creeper Camouflage ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนับว่าน่ารักมากๆเลยเนี่ยผมสำหรับใครที่อยากจะเอาไปโหลดใส่แล้วแบบว่ามีการแบบ troll เล็กๆน้อยๆนะครับ mod นี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ตรงด้านล่างนะผมสำหรับใครที่ชอบนะผมก็สามารถติดตาม ช่วงของมารีวิวต่อกันได้นะผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับที่ผมแน่นอนมากครับ